กลับมาช่วงที่สองของ The People Show นะครับท่านผู้ชมฮะอยากจะพูดถึงเรื่องที่ใกล้ตัวกันสักนิดนึง
ค่ะ
เรื่องของการใช้น้ำใช้น้ำตามบ้านของเราเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะบางทีเราอาจจะต้องสังเกตด้วยนะ ว่าจุดไหนเนี่ยมีน้ำรั่วหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วดูยังไงล่ะก็ต้องดูว่าเอ๊ะ คนไม่อยู่บ้านแล้วนี่กำลังจะออกจากบ้านอย่างเงี้ยหรือเพิ่งกลับมาที่บ้านเอ๊ะทำไมปั๊มน้ำมาทำงานอยู่ตืดตืดตืดอ่ะท่านก็ดูละ
ถ้าแบบนั้นคือหมายความว่าเราเสียค่าน้ำเพิ่มแล้วนะ
เอ้าน้ำมันใช้เรื่อยๆเลย
ต้องไปรั่วอยู่ตรงไหนหรือเปล่าอืม
ใช่หรือว่าปั๊มน้ำเนี่ยถ้าทำงานแบบไม่ smooth
ค่ะ
ปั๊มติดติดดับดับแทนที่จะปั๊มแบบปืดหยุดปืดหยุด
ค่ะ
มาปั๊มปืดปืดปืดอ่ะปั๊มมีปัญหา
ใช่
นะหรือไม่ถ้าท่านมีแท้งน้ำอะฮะ
ค่ะ
ถังพักน้ำ ท่านเคยล้างไหมฮะ
ต้องล้างนะคะคุณ
บ้านคุณล้างไหม
ล้างค่ะ
นี่ยอดเยี่ยมมากกี่ปีล้างที
สัก ห้า ปีแล้วกัน
อ่านั่นไง อันนี้ไม่เยี่ยมละ ตามมาตรฐานคือหกเดือนล้างทีนะ
<laughs> หก เดือนเหรอคะ
หกเดือนล้างทีหนึ่งนะฮะ
โอ้โฮ ค่ะ
คำว่ามาตรฐานในที่นี้จากการประปานครหลวงครับท่านผู้ชมฮะก็จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่เขาก็ทำกิจกรรมเพื่อสังคมสร้างการรับรู้เรื่องที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้เนี่ยนะฮะเกี่ยวกับการใช้น้ำอย่างต่อเนื่องเลยแล้วเขามีโครงการหนึ่งของกปนนะฮะ โครงการที่เรียกว่าบวรครับจัดขึ้นเป็นปีที่ห้าแล้วนะครับสรุปผลกิจกรรมไปไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งคุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เป็นประธานนี่แหละฮะ ในพิธีสรุปผลสัมฤทธิ์กิจกรรมบวร บ้านวัดโรงเรียนจุดเริ่มต้นแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืนปีห้านะครับโดยมีนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ประธานกรรมการกปน นายสัญญาแสงพุ่มพงศ์ประธานอนุกรรมการธรรมาภิบาลและกิจกรรมเพื่อสังคมกปน นายมานิตปานเอมผู้ว่าการกปนร่วมพิธี สำหรับกิจกรรมบวรบ้านวัดโรงเรียนจุดเริ่มต้นแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืนปีห้าจัดขึ้นนะครับเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า รู้จักเลือกอุปกรณ์ที่ได้รับการรับรองฉลากประหยัดน้ำจากกปนนะครับผ่านการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญทางสังคมอย่างเช่นบ้านวัดโรงเรียน เพื่อให้หน่วยงานต้นแบบเนี่ยนะฮะช่วยการเผยแพร่องค์ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประหยัดน้ำ สำหรับปีนี้กปนขยายผลโครงการให้กับหน่วยงานต้นแบบทางสังคมอีกเก้าแห่ง ซึ่งก็ได้จัดกิจกรรมผ่านนิทรรศการออนไลน์ด้วยเทคโนโลยีโลกเสมือนเมตาเวิร์สนะฮะ ก็แนะนำวิธีการตรวจสอบท่อรั่วภายในบ้าน วิธีล้างถังพักน้ำนะครับนอกจากนี้กปนเนี่ยมอบตู้น้ำดื่มเย็นให้กับผู้แทนหน่วยงานที่สามารถลดการใช้น้ำได้สูงสุดในกิจกรรมจำนวนสามหน่วยงานด้วยกันนะครับไปฟังเสียงของท่านนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
โครงการบวรปีห้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นการร่วมมือระหว่างการประปานครหลวงกับพันธมิตรต่างๆนะครับ บ้านวัดโรงเรียนร่วมมือกันในการที่จะ ดูแลการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่านะครับน้ำที่นอกจากเราจะดูแลเรื่องการประหยัดแล้วเรายังดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับว่าในการกรองในการที่จะทำระบบบำบัดเบื้องต้นเสียก่อนก่อนที่จะปล่อยลงไปเราก็จะช่วยลด มลภาวะนะครับสิ่งหนึ่งที่การประปาพยายามที่จะทำอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนนั้นก็คือส่งเสริมให้เราใช้ ภาชนะต่างๆเช่นก๊อกน้ำหรืออะไรต่างๆนะครับเพื่อให้ประหยัดการใช้น้ำให้มากที่สุดซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ช่วยกันได้ประหยัดในการใช้น้ำรู้คุณค่าของน้ำน้ำทุกหยดมีคุณค่าตามที่การประปานครหลวงพยายาม ที่จะรณรงค์มาตลอดนะครับ
อืมฟังข่าวแบบนี้แล้วลองไปสำรวจปั๊มน้ำที่บ้านก๊อกน้ำดูซิมีหยดมีอะไรหรือเปล่าแล้วก็แทงน้ำถ้าลองถามคนในบ้านเธอเคยล้างบ้างไหมถ้าไม่เคยล้างลุยเลยนะฮะท่านผู้ชม
ค่ะ หกเดือนครั้ง
หกเดือนครั้งนะเอาจริงๆ
ค่ะ
นะวิธีเนี่ยปิดปั๊มน้ำก่อนนะฮะแล้วท่านก็เปิดถังพักน้ำด้านบนปีนขึ้นไปหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ใช้จริงๆอ่ะถ้ามีปืนฉีดแรงๆอ่ะ อันนั้นแป๊บเดียวเสร็จแต่ถ้าท่านไม่มีนะท่านก็ใช้สายยางธรรมดาก็ได้ต่อขึ้นไปนะแล้วก็เอาแปรงด้ามถูพื้นอ่ะแปรงขัดยาวๆลงไปขัดหน่อยขัดขัดขัดแล้วก็ล้างออกเอาพวกขี้โคลนขี้ดินออกไปหน่อย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะเพราะว่าสะสมไว้นานคิดดูเราก็ใช้น้ำแบบนั้นอ่ะ
อืม
มันสกปรกนะฮะเอาจริงๆเขาตอนท้ายเนี่ยเขาบอกว่าควรจะใช้น้ำผสมคลอรีนราดฆ่าเชื้อด้วยนะ
ค่ะ
ใช้คลอรีนราดลงไปเลย
ค่ะ
เราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ล้างออกอีกรอบหนึ่งอันนะฮะก็เสร็จสิ้นการทำความสะอาดแต่ว่าถ้าท่านไม่ได้มีคลอรีนอะไรก็อย่างน้อยก็ขัดเอาพวกเศษขี้ดินขี้โคลนออกก็ยังดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม